มี CIVIC เข้ามาใหม่คันหนึ่งนะคะ เป็น CIVIC 1.8e นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินเนาะปี 2020 นี่ให้ดูรอบคันก่อนเป็นสีบรอนซ์เงิน สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะคะ เราจะรีบรีวิวนะคะ เพราะว่าฝนจะตกแล้วนะคะ ให้ดูท้ายนะคะจำทะเบียนไว้นะคะ ทะเบียนนี้ 9931 นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ให้ดูรอบคันก่อนนะ อุ้ยฝนตกแล้ว นี่ให้ดูเครื่อง นี่นะเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ให้ดูน็อตฝากระโปรง คันนี้ไม่มีถอดนะคะ นี่ด้านข้างก็ไม่มีโดนนะ นี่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  นี่เครื่องเดิมๆเลยนิ่งๆเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็เนียนๆเลยค่ะ นี่เนียนๆเลย ฝากระโปรง น็อตไม่ขยับข้างไม่โดนหน้าไม่โดนนะคะ สวยๆเลยเดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ อันนี้มาเป็นเบาะหนังหุ้มให้นะคะ เรารีบรีวิวกัน เป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่ ภายในสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 เท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจทักมานะคะ